สบายดี สวัสดี พี่ๆ FC เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันยามสวย มื้อนี้ก็อัดคลิปหลังจากที่กลับมาฮอดล้องชานเนาะ หลังจากที่ไปไทย ไปถ่ายคลิปอยู่ไทยมาทุกคน ก็คือตอนไปช่วงสงกรานต์ กลับมาก็เจอข่าวบ่ดี นางแพนด้ากะตายปะทุกคน ตายปะ ถืกรถตำเนาะ นางแพนด้าก็คือหมาโตที่ถ่ายคลิปแต่ละคลิป ทุกคนที่ติดตามน้องลี่จะเห็นหมาโตนั้นเป็นหมาสีเทา เทาออกแซดๆ เนาะ และหลังจากน้องลี่ยังบ่ทันกลับจากช่วงสงกรานต์ซ้ำนะ ตอนนั้นแม่ก็โทรไปบอกว่ามันเสีย มันบ่เห็น มันบ่เห็น มันหายจากเฮือนไปประมาณ 2 มื้อ มื้อที่ 3 ได้ข่าวว่าไทบ้านเพิ่นบอกว่ากายไปแถวหน้าบ้านของน้องลี่เนาะ มันจะเป็นทางผ่านระหว่างตลาด ชาวบ้านเพิ่นกายไปตลาดแล้วเห็นรถตำหมาอยู่หั้น ว่าซั่น ก็บ่ได้ไกลจากเฮือนน้องลี่ดอกทุกคน แถวเฮือนน้องลี่นี่เลยแหละเนาะ แล้วทีนี้เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าแม่นหมาไผ เพิ่นก็บ่ได้แจ้งเนาะ อันไทบ้านผู้เพิ่นเห็นหั้นนะ แล้วทีนี้แม่ไปซอกอยู่บ้านแล้วเพิ่นก็บอกมาว่า เห็นหมารถตำอยู่หั้น บ่ฮู้ว่าหมาผู้ใด หลังจากที่ไปตลาดมาละ อันเขาเจ้าเอาไปแล้วว่าซั่นหมาหั้นนะ แล้วกะน่าจะแม่นหมาเฮาเนาะทุกคนเนาะ นางแพนด้าของเฮา ตอนนั้นเอื้อยโทรไปบอก เอื้อยแชทไปบอกแบบนี้หั้น น้องลี่กำลังขี่รถมาจากไทย น้องลี่น้ำตาไหลเลยทุกคน มันไหลออกมาอัตโนมัติ บ่ได้ถึงแบบว่าไห้ใด มันไหลออกมาอัตโนมัตินะทุกคนเนาะ และทีนี้เหลือแต่ลูกมันก็คือนางแพนดี้ แต่ว่าเป็นตัวผู้น้องลี่ แต่ว่าเอิ้นนางแพนดี้ เอิ้นแพนดี้ให้ เพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อเนาะ เพิ่นบอกว่าหมา ถ้าเฮาเลี้ยงหมาโตหัวสาวหั้นนะ ถ้าเฮาเลี้ยงหมาแม่ แล้วทีนี้มันเกิดลูกหัวสาว ก็คือเกิดลูกเทื่อทำอิด แล้วบ่ให้เลี้ยง บ่ให้เลี้ยงลูก บ่ให้เลี้ยงลูกมันเลย ถ้าสิเลี้ยงก็คือเลี้ยงหมด ถ้าบ่เลี้ยงก็คือบ่เลี้ยงเลย ในลูกหัวสาว ลูกเทื่อทำอิดหั้น ถ้าเทื่อที่สองก็สิเลี้ยงก็ได้ บ่เลี้ยงก็ได้ ซี้นะเนาะ สิเลี้ยงจักโตก็ได้ บ่เลี้ยงจักโตก็ได้ ซี้นะเนาะ แต่ทีนี้เฮือนน้องลี่นี้พัดเพิ่นก็ท้วงแล้ว แต่เฮือนน้องลี่นี้พัดอันเลี้ยงโตหนึ่งเนาะ เลี้ยงโตลูกมัน โตนางแพนดี้นี่แหละ ซึ่งคือหมดทุกอย่าง คือแม่มันทุกอย่างเลยเนาะ ทั้งสี ทั้งความเตี้ย ทุกอย่างเลยเนาะ แม่นก๊อปเอาแม่มันหมดเลย เพียงแต่เปลี่ยนจากเพศแม่มาเป็นเพศผู้ทุกคน และตอนนี้หลังจากที่น้องลี่ไปไทยมาเนาะ ไปไทยมาเทื่อนี้ทุกคน หมาตัวนี้มันเหงา มันเหงาคือสิตายนี่แหละเนาะ ตอนน้องลี่มาฮอดมันก็บ่ได้เป็นหยัง แล้วทีนี้มื้อที่สองหลังจากมาฮอดแล้วมันก็เริ่มเหงา บ่กินข้าว จนมื้อนี้เป็นมื้อที่สี่แล้ว มันบ่กินข้าวเลย แล้วมันก็จ่อยแฮงทุกคน จ่อยแท้จ่อยว่าเลยเนาะ และคลิปนี้น้องลี่ก็เลยว่าอยากถามพี่ๆ FC หรือว่าพี่ๆ FC ผู้ใดที่ฮู้ หรือว่าบางคนที่ติดตามน้องลี่อาจจะเป็นแพทย์ที่ปัวสัตว์เนาะ แล้วก็มาช่วยแนะนำน้องลี่ได้เด้อ เพราะว่าหมาตัวนี้เป็นหมาโตสุดท้ายที่สิเหลืออยู่เฮือนน้องลี่นี่แล้วสินะเนาะ แล้วทีนี้ บัดนี้มื้อที่น้องลี่หลังกลับจากไทยหั้นมา มื้อนั้นน้องลี่เห็นโตเห็บ โตเห็บโตหนึ่งติดอยู่หมาหั้น ตอนนี้มันนอนอยู่เนาะ แล้วมันก็บ่มาใกล้คนเลยเด้ทุกคน มันบ่มาใกล้ มันบ่กินข้าวเลย มันจ่อยแฮงละตอนนี้นะทุกคน แล้วมื้อเช้านี้น้องลี่มาเห็นเห็บติดอยู่มันหั้นนะทุกคน โตส่ำนิ้วก้อยนี่แหละ โตส่ำนิ้วก้อยนี่ ห้าโต และทีนี้ลูกมันอีกทุกคน เห็บตัวนี้มันมาจากเห็บป่า เห็บป่าที่มันจับสัตว์ทุกชนิด คนมันกะจับ ควายกะจับ หมามันกะจับทุกคน แล้วถ้าจับคนโตหนึ่งนี้ คนนี้เป็นไข้เจ็บ จับเฮา สมมุติมันจับน้องลี่ตัวหนึ่งนี้ น้องลี่สามารถเป็นไข้ย้อนมันเลย และทีนี้หมาตัวนี้มันจับจะว่าหมดต้นโตเลยนะทุกคน ทุกคนคิดออกบ่ ทุกคนเคยเห็นบ่ เห็บควายตัวมันตัวใหญ่ๆ หั้นน่ะ ควายมันก็ไปบุป่าบุหยังมา แล้วมันออกมาจากป่า แล้วมันสิมีเห็บตัวใหญ่ๆ ติดมานะ ตอนนี้น้องลี่ก็พยายามเอาเห็บ เบิ่งเห็บให้มัน แต่ว่าสิอาบน้ำให้มันหั้น มันบ่ให้อาบ ตอนนี้น้องลี่ซื้อยาฆ่าเห็บมาให้มันกิน เดี๋ยวสิเอามันออกมาพี้ แล้วก็เอายาฆ่าเห็บทาขนมัน แล้วก็สิเอานมให้มันกิน มื้อเช้านี้น้องลี่เอานมโอวัลตินให้มันกิน มันบ่กิน มันกินแล้วแต่มันฮากออก ต้องได้บังคับมันกิน แล้วทีนี้น้องลี่ซื้อนมจืด นมงัวแดงมาให้มันกิน โอเค เดี๋ยวสิเอามันมาให้พี่ FC เบิ่ง ตอนนี้มันจ่อยแล้วก็เหงาส่ำใด เดี๋ยวน้องลี่สิเอามาให้เบิ่งเด้อ อ่ะ นอนลง นอนลง นอนลงไหม นี่ทุกคน มันจ่อย ป่านนี้จ่อยจนบ่มีแฮงสิย่างแล้ว เบิ่งขามัน เบิ่งขามัน เบิ่งท้องมัน ทุกคนไปเบิ่งคลิปตอนที่น้องลี่กลับมาจากไทยตอนสงกรานต์หั้น มันบ่ได้เป็นแนวนี้ แม่นบ่ มันสิจับอยู่ตามขนนี้ ซึ่งมันบ่แม่นเห็บของหมานะทุกคน ปกติหมามันสิมี หมาหรือแมวมันสิมีเห็บประจำตัวอยู่แล้ว แต่อันนี้มันบ่แม่นเห็บในที่มันอยู่หมานะ มันเป็นเห็บที่จับควายหั้นนะ โตประมาณส่ำนิ้วก้อยทุกคน เดี๋ยวสิเอายาใส่ให้มัน ตอนนี้มันบ่มีแฮงฮอดสิย่างแล้วทุกคน กินยาเซอเด้อบัดนี้เด้อ มากินนมใส่ มากินนมบัดนี้ นมนี่หากไปซื้อมาโดยเฉพาะ มา กินข้าวก็บ่กินเลยทุกคน เอาปลาเอากระดูกให้กินก็บ่กิน ตอนนี้เอานมให้นางกินเรียบร้อยแล้วทุกคน แต่ว่าบ่ยอมกินเนาะ แต่ว่าน้องลี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าน้องลี่ต้องได้กุมในการเอานมให้กินหั้นนะ แต่ว่านางก็บ่ยอมกินทุกคน ถ้าถ่ายตอนนั้นอาจจะเฮ็ดให้ผิดกฎชุมชนของ YouTube ได้ เพราะว่ามันเป็นการกุมหั้นนะทุกคนเนาะ น้องลี่ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้ใส่ยาแล้วกะเอานมให้กินเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันกะฉลาดทุกคน น้องลี่เอาให้กินมันก็บ่ยอมกลืน มันก็เอ็ดกึกกึกกึกคึกคึกคึกกินอยู่ แต่ว่าสุดท้ายเวลาปล่อยแล้วมันก็คายออกมาคือเก่า นี่ ตอนนี้นางนอนอยู่นี่แล้ว เนี่ย เพนดี้ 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 เธออย่าเป็นอะไรนะ เพนดี้ เพนดี้ เบิ่งนี่ไหม เพนดี้ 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 เบิ่งหน้ากะฮู้เนาะว่าเมื่อย มีชีวิตชีวาคือคนเฮาเลยทุกคน นางกาหลังจากที่ถูกเห็บกัดเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยคล้ายๆสวย น้องลี่ก็สิซอกเห็บให้อีกเนาะ เพราะว่าตัวน้อยๆที่กัดคนเฮา คนเฮาก็ยังสามารถแบบเป็นไข้ได้หั้นนะทุกคน ด้วยฤทธิ์เห็บ ด้วยฤทธิ์เห็บโตเดียวโตน้อยๆเนาะ และอันนี้มันกัดหมานะทุกคน จนว่าแบบนับบ่รอดเลย น้องลี่เอาออกให้มื้อเช้านี่นะเนาะ เพราะว่าน้องลี่เห็นมันเหงาหลายมื้อแล้วก็เอ๊ะ บ่ได้สังเกต แล้วมาแม่ตู้หั้นเพิ่นบอกว่าน่าจะเป็นย้อนมันก้างบ่ เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นกินปลากินนั่นหลายแล้วเอาให้มันกินว่าซั่น ความจริงบ่แม่น ความจริงเห็บกัดมันแล้วมันก็เป็นไข้ เป็นไข้คือคนเฮาเลยทุกคน เวลากินเป็นไข้แล้วสิกินอีหยังก็บ่ได้หั้นนะ มันก็เป็นคือกัน เอานมให้กิน มันก็อาเจียนออกมาทุกคนเนาะ น้องลี่เฮ็ดคลิปนี้ออกมา พี่ FC ก็อาจสิเว้าว่า อันแบบนี้ก็เอามาถ่ายลงเนาะ บางคนที่เพิ่นบ่เข้าใจเนาะ น้องลี่ถ่ายคลิปนี้ออกมาเพื่ออยากถามพี่ๆ FC ผู้ที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงหรือว่าเคยปัวแบบนี้มาก่อน เอ๊ะ พี่ๆ FC อยู่ในเมืองน่าจะบ่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เพราะว่าเห็บตัวนี้มันมาจากป่า มาจากป่าโดยเฉพาะเลยทุกคน คือเป็นดอกหญ้านี่ ถ้าสมมุติเป็นดอกหญ้า อันนี้น้องลี่สมมุติให้เบิ่งเด้อ แต่ว่ามันบ่แม่นดอกหญ้าแบบนี้ดอก สมมุติมันเป็นดอกหญ้าจังซี่น่ะ ตั้งอยู่ตามแบบนั้น นี่คือจังหญ้าแนวนั้นหั้นนะ แล้วเวลามันเป็นดอกหั้นนะ ตัวเห็บสิอยู่แนวนั้นเลยทุกคนนี่ บ่อนนั้นนะ ตัวเห็บสิอยู่นำดอกอันนั้นเลย แล้วทีนี้หมามันแล่นผ่านแล่นไปแล่นมาแล้วมันกะมาจับสินะทุกคน เวลาคนไปป่าไปไฮ่นี่กะสามารถจับมานำได้ แต่เวลามันจับคนหั้นมันสิเข้าหูเลย มันสิเข้าหูคนเลย ถ้ามันมีโอกาสนะทุกคน อันนี้คืออันตรายสุดๆ เวลามันเข้าไปก็สิเจ็บ เจ็บแท้เจ็บว่าเจ็บแบบหาอันเปรียบเทียบบ่ได้พู้นแหละทุกคนเนาะ อันนี้คนที่อยู่ในเมืองน่าจะน้อยที่สิเจอเนาะ แต่กะถ้าผู้ใดมีประสบการณ์กะคอมเมนต์บอกน้องลี่เด้อ เพราะว่าอีตนมัน มันบ่กินข้าวได้หลายมื้อแล้วทุกคน แล้วก็อีกอย่างกะเอานมให้มันก็บ่กินแล้วเนาะ เอาให้กิน ต้องให้มันกินลงไปได้ มันก็อาเจียนออกมาคือเก่านะทุกคนเนาะ โอเค ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเนาะ คลิปนี้ก็อยากถามพี่ FC เนาะ ไปพี่ FC ผู้ใดบ่ฮู้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้นางด้วย เพราะว่าตอนนี้นางป่วยหนักแล้วเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะ มาถาม FC ซื่อๆ คลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ บัดนี้เด้อ